ชุมทางดาวทอง
ดีศูนย์หนึ่งหมูยอปุณณดาใหม่โสภาวันนี้เธอจะมาแดนซ์กระจายในเพลงห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวก่อนทำการประกวดนะครับ
ค่ะ
เจ้าที่เสื้อผ้าครับใส่เกมตามตะเข็บแล้วครับผม
โอ๊ย มันเป็นดีไซน์มันไม่ใช่ มันเป็นเขาตั้งใจ
วันนี้การประกวดให้มันจริงจังหน่อยเพราะว่าคณะกรรมการของเรามากันทั้งโคตรทั้งเง่าเลยนะครับวันนี้ ไอ้พ่ายเหลือเกินแล้วคนที่เป็นนักร้องนี่รับรองว่า พ้าผ่าคนไหน ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเฉพาะพวกนั้นนะป๋าพ่อเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่ไปผ่าใครก็ได้
อ๋อ
จริงๆนะพ่อ
แต่พ่อกับป๋าผมว่าออกไปข้างนอกให้ฟ้าจริงๆผ่าทั้งคู่เลยดีกว่าผมว่า
โอเค
รอบนี้เตรียมตัวมายังไงคะ
เอ่อเตรียมเพลงมาให้ท่านกรรมการฟังนะคะ
เพลงอะไรคะ
เพลงห่อหมกฮวกค่ะ
มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสายถอย ลงทงหาหอยหาเห็ดละหาปลาเพิ่นสนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเขียดจีนาแมงดาและกบหน่อย มือนี้เฮียนคอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงหอมหินหินกินตำดังมีตำบักหุ่งหมอพวกและกุ้งห่างถอนให้ใจ กำลังนั่งแม่คอยใส่ทั้งอยากสีหอมอยากสีให้เพิ่นบอกคอยให้เฝ้าไปเอาหอมหมกฮวกให้ป้าซะก่อนเบิ่งนี่ไปหอนเห็นป้าเอิ้นหาป้ามากะหอนป้าเฮาบ่อยู่บ้าน ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแหกหัวรถเกินไล่ห้างเปิดแหกห้องขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึบฮึบฝนกาตกคำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแหกหัวรถเกินไล่ห้างเปิดแหกห้องขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึบฮึบฝนกาตกคำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว ระยะทาง มันก็ไกลห่างสุดสิหอดเฮียนเฮา หนห้วยลาย ผู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาใส่เอา ถึงสี่ห้า รถเฮากะหางจุ่มมาหมากะเฮา หู ก็อื้อหิวก็หิวเขา โอ้ย แล้วก็ ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสียงยางหัวแหกลงแทงหัวรถกันเลยห้างเบิดแห้งหอกขึ้นทุบทุบฟ้าห้องบุ้มฝนกัดต้องทำหาทัวไหลมาหอดทำฝนตกเผาเปียกหอดมกหัว ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสียงยางหัวแหกลงแทงหัวรถกันเลยห้างเบิดแห้งหอกขึ้นทุบทุบฟ้าห้องบุ้มฝนกัดต้องทำหาทัวไหลมาหอดทำฝนตกเผาเปียกหอดมกหัวทำหอด
ผมเอาคนนี้
ยัง ยัง
ยัง อ่ะเชิญอาจารย์ด้านไหนก่อนดีคะ ด้านนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
สวัสดีน้องปูยอนะครับ เตรียมตัวมาดีมากนะครับ แล้วก็ร้องดีแสดงดีทุกอย่างค่อนข้างลงตัวนะครับ แต่ว่าเลยอีกนิดนึงคือหน้าเครียดๆนิดนึง ถ้ายิ้มนิดหน่อยมันจะดูให้เพลงมีความสดใสสนุกกว่านี้ครับ ยังไงขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมนะครับถือว่าเป็นคนที่ทำการบ้านมาได้ดี แล้วก็วันนี้การแสดงทำให้กรรมการฝั่งนู้นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับ โดยเฉพาะคนใส่แว่นตาดำนี่ไม่ธรรมดา
โอ้คนแว่นตาดำ
ก็เจอกันในรอบต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีหมูยอครับ ยังเก่งตั้งแต่รอบคัดเลือกจนมาถึงรอบนี้นะฮะ ยังอยู่ในมาตรฐานตัวเอง ขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
จริงๆเราเห็นน้องยืนอยู่บนเวทีเมื่อกี้คิดว่าดูเหมือนเด็กขี้อายแต่เวลาเล่นจริงเราเรารู้สึกว่าโชว์ได้จริงใจมาก
เดี๋ยวเราลองให้กรรมการทางด้านนี้บ้าง
ความรู้สึกเหมือนกับศิลปินคนหนึ่งมาโชว์เพลงของตัวเองครับ ชอบครับผม ขอบคุณมากครับ
รวมๆผมว่าโอเคนะครับความสนุกความอะไรแต่ว่าอยากให้เสียงร้องดูผ่อนคลายกว่านี้สักนิดหนึ่ง นะครับก็ขอให้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ
เป็นเหมือนศิลปินมืออาชีพได้นะครับ แต่ว่าเวลามาประกวดเนี่ยอยากให้วอร์มเสียงให้ถึงแค่นั้นเองครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับ ได้เห็นน้องเป็นครั้งแรก รู้สึกว่ามีความเป็นศิลปินอยู่ในตัว น่าจะมีโอกาสดีๆ ต่อไปจากนี้ แต่ขอติงนิดนึงตรงโทนเสียงร้องเสียงสูง ก่อนจะจบเพลงตรงเนี้ยต้อง ฝึกอีกนิดนึง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มาทางด้านไม่หมดนะคะ
สำเนียงเสียงอย่างนี้นอกจากร้องอินดี้ดีแล้ว ร้องลูกทุ่งก็สุดยอด
โอเคเข้าใจแล้วพ่อให้คนอื่นเขาเลย
พลังเสียงดีแก้วเสียงดีเอื้อนเอ่ยดีขอให้
โชคดี มาที่พี่สามารถนะคะ
ครบเครื่องเนาะวันนี้ทำการบ้านมาดี แต่ว่าถ้าให้ติให้ติงนะเล็กน้อยแค่นั้นเองเรื่องจังหวะการสับถ้าเราสับโชะโชะโชะกว่านี้เพลงนี้จะเด้งกว่านี้วันนี้เหมือนเราจะไม่ค่อยพร้อมเรื่องจังหวะเท่าไหร่มีอนาคตครับ
พี่ปีชาพลค่ะ
สำหรับน้องหมูยอนะครับพี่คิดว่ามันก็คงเป็นมาตรฐานเดิมของน้องนะครับถ้าพี่จะแนะนำพี่ว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มคืออะไรที่จะทำให้หมูยอเด่นมากกว่าเดิมอีกครับพี่จะรอดูในรอบต่อไปนะครับ